สวัสดีครับผมพี่พนมกับพี่ไพ่นะครับเนาะ มือนี้กับว่าขอเอาเทคนิคความรู้ดีๆไปฝากพี่น้อง ที่กำลังอยากรู้วิธีการปลูกหญ้ากินนี่บอมมาซ่าให้ได้ผลเนาะครับเนาะให้ได้ผลดีที่สุดนี่คือวิธีที่ดีที่สุดก็คือใส่ต่อพันธุ์เนาะพี่เนาะ อ่านี่แหละครับอ่าผมจะถามพี่ไพ่แล้วกันเนาะพี่ไพ่เนาะ สำหรับนะครับที่อ้ายเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่คือการโศกต่อพันธุ์ใช่ไหม
จ้า
แม่นบ่ครับโอ้ นี่แหละพี่น้องเพิ่นก็โศกเอาประมาณนี้ให้มันติดหากติดหยังขึ้นไปเนาะพี่เนาะ
จ้า
สำหรับอายุต่อพันธุ์เนาะพี่เนาะเหมาะที่นำไป เพาะปลูกนี่ครับ อายุเพิ่นนี่น่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่ไพ
ปีหนึ่งจ้า
หนึ่งปีเนาะครับเนาะโอ้ต่อพันธุ์อายุอยู่ประมาณหนึ่งปีนะครับ
จ้า
แต่หญ้าชนิดนี้เขาก็บ่ได้เปลี่ยนบ่อยแม่นบ่ต่อพันธุ์มัน
บ่เปลี่ยนค่ะบ่เปลี่ยนค่ะเอาพันธุ์นี่แหละค่ะ
อืมยกเว้นว่ามีผู้มาซื้อ
แม่น
หรือว่าเขาต้องการขยายแปลงปลูกแม่นบ่ครับ
จ้าจ้า
เขาจึงจะโศกออกมาแบบอ้ายพันเทศเนาะอ้ายพนมพันเทศครับผม
จ้า
นี่แหละครับง่ายๆเริ่มแรกๆมันก็ต้องเริ่มจากเมล็ดพันธุ์แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะเมล็ดพันธุ์
แต่ว่าข้อเสียของเมล็ดพันธุ์นี่มันมันมีอย่างแน่พี่ไพ่
พอเสียนี่เวลาเขาไปการมันไม่เสี่ยงหลายจ้ะถ้ามันบ่เกิด
อ
มันบ่คือแบืบต่อตอนมันติดเร็วค่ะ
ม ครับ แต่ทุกอย่างก็ต้องเริ่มจาก
เมล็ดพันธุ์แม่นค่ะแม่นค่ะ
เมล็ดก่อน อืมอ่าพี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ อ่าพี่น้องได้เห็นนี่แหละครับ แปลงที่เพิ่นปลูกนี่แหละครับ นี่เพิ่นก็จะโศกเอาจากนี่เมื่อได้ อ่าเมื่อเพิ่นเบิ่งแล้วว่าต่อพันธุ์ที่สามารถ จะนำไปปลูกขยายพันธุ์ได้เนาะพี่ไพ่เนาะ
จ้า
ประมาณนี้ครับผมแต่ว่าทุกอย่างต้องเริ่มจากเมล็ดคือพี่เพิ่นว่า แต่ ข้อดีคือเมื่อเขาซื้อเมล็ดครั้งเดียวเนาะพี่เนาะ
แม่นค่ะ
เราซื้อเมล็ดครั้งเดียวก็จะได้เป็นขยาย พันธุ์ในสวนในนี่เขาเองเนาะครับเนาะเป็นต่อพันธุ์ประมาณนี้ครับผมเพิ่นกลขึ้นมาครับอืมเนี่ย
จ้า
สำหรับงานก็ขายได้ทั้งต่อพันธุ์ทั้งใบทั้งหยังเพิ่นนั้นว่าพี่นุ่มทั้งลำต้นเนาะ
แม่นค่ะแม่นค่ะค่ะ
ครับผม อ่าซึ่งงานที่นี่เนาะครับเนาะผมก็สอบถาม ผู้เพิ่นหูนะครับเนาะนักวิชาการเพิ่นศึกษารอบตัดของหญ้าที่นี่โปรตีนที่ คงโปรตีนไว้หลายคืออายุประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับโปรตีนจะเยอะนะครับ อ่านี่แหละครับรอบหญ้าต้นนี้เกี่ยวก็อยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบแม่นบ่พี่นุ่มหรือว่าพี่ไพ่ครับโทษหลายๆครับ
แม่นค่ะแม่นค่ะสิบห้าถึงยี่สิบมื้อค่ะ
อ่าแสดงว่า หญ้าชนิดนี้นะครับโปรตีนเมื่อพี่น้องซื้อไปโปรตีนยังคงอยู่หลายนะครับผมเพราะว่ารอบตัดเพิ่นเร็วนะครับเนาะ อ่า แต่ว่าหญ้าครับหญ้าทุกชนิดนะครับ โปรตีนจะคงอยู่ได้หลายคือช่วงที่เพิ่นต้นเพิ่นบ่อนแจพี่น้องฟังฟังเข้าใจง่ายต้นเพิ่นบ่อนแจเนาะพี่ไผ่เนาะ
จ้า
หญ้าทุกชนิดเด้อครับอ่าถ้าอายุเพิ่นหน่อยเท่าใดในการตัด เพิ่นก็จะคงโปรตีนไว้สัตว์เฮาได้หลายนะครับอ่าหญ้าที่นี่อ้างอิงนะครับถ้ารอบตัดอยู่ประมาณสิบสี่นะครับถึงยี่สิบวันนะครับโปรตีนอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าถ้าเขาตัดเร็วเท่าไหร่นะครับพี่ไผ่เนาะ
จ้า
โปรตีนในหญ้าจะยังคง หลายนะครับผมจะยังคงไว้หลายข้อเสียถ้าหญ้าอ่อนเขาตัดมันก็จะได้น้อยเนาะข้อเสียเนาะ
ได้น้อยค่ะได้น้อย
เออได้น้อย
ให้มันยาว
อ่าแต่ว่าถ้ามันใหญ่ข้อดีคือมันได้หลายเร็วแต่โปรตีนได้อ่าที่เหลือไว้สัตว์มันจะน้อยลงตามอายุความแก่อ่อนของหญ้านะครับเด้ออ่าตัวนี้ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะอธิบายฟังคร่าวๆแบบบ้านๆเฮาเนาะพี่ไผ่เนาะ
จ้า
อ่านี่ครับเพิ่นกำลังเตรียม ไว้จะนำไปลง จะได้ปลูกให้เบิ้งนะครับมื้อนี้ ปลูกให้เบิ้งเห็นๆเลยนะครับเนาะ นี่แหละครับ ลักษณะคล้ายๆ โลกาได้พี่น้องแต่ว่ามันเป็นไส้โศกเอานะครับเนาะ จะได้เห็นครับวิธีการปลูกนี่แหละครับหน้าแล้งเพิ่นปลูกจังใดเนาะถ้าหน้าฝนนี่ เขาได้หดน้ำหดหยังแปลงเขาก่อนบ่พี่ไผ
บ่หดค่ะบ่หดค่ะ
บ่หดคือกันเนาะครับเนาะ
จ้า
ที่บ่หดเพราะว่าความอุดมสมบูรณ์ที่เขาให้น้ำเพิ่นไว้ดินทั้งใต้เขาจะซุ่มอยู่ตลอด
ซุ่มแม่นค่ะซุ่มตลอดค่ะ
โอโอเคครับผมโอเค อ่านี่แหละครับเดี๋ยวให้พี่เพิ่นเตรียมก่อนนะครับเนาะ อ่านี่แหละครับประมาณนี้ละ ไปเรื่อยๆ อ่าพี่น้องก็เห็นการเตรียมต่อพันธุ์เนาะครับเนาะเรียบร้อยประมาณนั้นเนาะอ่าที่พี่เพิ่นอธิบายฟังต่อไปนะครับความสัมพันธ์อีกความสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ต้องปฏิบัตินะครับที่มองข้ามไว้แล้วนะครับเทคนิคตัวนี้คือการ อ่าเตรียมแปลงนะครับเนาะอันดับแรกเขาต้องเฮ็ดจังไดก่อนพี่ไผ่เตรียมแปลงอันดับแรกเขาเฮ็ดจังไดก่อน
อันดับแป้งเฮาต้องไอ้ ตอกฝังฝังเสาค่ะฝังเสาก่อนดึงไถขึงเสียก่อนจ้ะขึงเสีย
ฝังเสาบ่ครับ อืม ผึงเสียกเดี๋ยวไอ้เพิ่นกำลังเฮ็ดเนาะเดี๋ยวครับ
จ้ะขึงเสียก่อน
ตามเรื่อยๆครับ เดี๋ยวอ่านี่ครับพี่น้องเห็นเห็นเส้นเสือกนี่บ่ครับนี่เนาะเส้นเสือกจะเป็นฟางก็ได้เนาะครับเนาะ
จ้ะเป็นฟางเป็นเสียกเป็นหยังก็ได้จ้ะ
เพิ่นก็จะดึงไปดึงไปจนสุดแปลงนะครับ อ่าสุดแปลงที่เขา ปลูกเนาะครับเนาะตามเรื่อยๆครับตามมาเรื่อยๆครับ อืมไปฮอดสุดพุ่น นะครับเพิ่นจะตอก ลักแล้วก็จะมัดเสือกแม่นบ่ครับผม
จ้า
มัดให้ตรึงอ่าแบบพี่พนมมันกำลังมัด อ่าเดี๋ยวจะซักถามให้พี่มันเตรียมก่อนดึงเสือกเริ่มจาก หัวมุมพุ่นเนาะครับเนาะที่ผมทายไม่เบิ่งนะครับ พุ่นล่ะครับด้านบนเนาะครับเนาะก็จะเป็นเสือกขึงขึงขึงมาเรื่อยๆครับ อ่านี่แหละครับตอกไว้ให้ให้ตึงเล่นบ่พี่พนม
ให้ตึงครับให้ตึง
ให้ตึงนะครับเด้อ อ่าเสือกนี่เป็นเสือกฟันเสือกเอ็นได้เบิดนะครับ
ได้ค่ะได้
ได้ได้อ่านี่แหละครับ อ่าเพิ่นเตรียมครับ เดี๋ยวจะได้ซักถามรายละเอียดข้อดีต่างๆที่เฮ็ดแบบนี้เนาะครับเนาะ อ้ายเพิ่นก็ตอกแล้วครับ นะเรียบร้อยบ่พี่
ครับเรียบร้อยแล้วครับดึงไถ
อ่ะเรียบร้อยเนาะครับเนาะเดี๋ยว อุปกรณ์ที่ใส่ที่เขาถือในมือนี่คือหยังครับพี่พนมครับ
ไถครับไถ
ไถเนาะ
ครับ
ไถแบบนี้เขาเฮ็ดคือเองหรือมีขายทั่วไปน้ำรันขายอุปกรณ์
ต้องสั่งครับต้องสั่งเขาซื้อ
การเกษตร โอ้ต้องสั่ง
ครับ
เขาเรียกไถหยังครับหาพี่น้องเบิ่งอยู่
เขาก็เป็นไถสิ่งไถนี่แหละครับ
ไถสิ่งไถดึงเนาะครับเนาะอืม ครับต่อไปก็คือดึงไถเห็นบ่พี่
ครับดึงไถครับดึงไถ
ดึงไปตามเชือกนี่เนาะ
ครับดึงปลูกครับ
อ่าดึงดึงไถไปตามเชือกเอาครับให้พี่เพิ่นดึงให้เบิ่งเลยครับผมเริ่มเลยครับ
ครับ
จะจะเริ่มจากด้านโน้นเนาะครับเนาะ ตามครับ อ๋อแสดงว่าดินเฮาสมบูรณ์ดีอยู่เพิ่นชุ่มชื้นอยู่ตลอดเนาะครับเนาะ
ครับ
ค่อนข้างจะบ่แก่นนะครับดึงง่ายโอ้ดึงตามเชือกเลยนะครับ ให้มันอยู่ในรัศมีร่องกลางเนาะครับเนาะ
ครับ
ไปเรื่อยๆครับอืมนี่แหละครับ ดึงมาเรื่อยๆครับ จะดึงไปเรื่อยๆครับ ดึงสุดพุ่นแล้วครับ อ่า
หัวนี่บ่ยอม บักเก็บ แต่ไม่รู้ว่าเฮ็ดงานกันจนเขาของไปยังบ่ลงถึงตายที่ดอก ย่านเขาเอาหยาตายยามให้หา
นะสุดข้องนี่เนาะครับเนาะ เมื่อดึงเมื่อดึงร่องได้ทีเนาะครับเนาะ เทคนิคขั้นตอนต่อไปครับพี่ไพ่จังใดครับผม
เขาต้องยายยายจ้ะแขนสามต้นจ้ะ
อืม
ปลูกห่างแขนสามต้น
ระยะห่างนี่ประมาณสามสิบเซนแหละพี่น้องผมเบิ่งแล้วเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ เปิดโอ้เขาต้องว่างว่างก่อนเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
อืม ประโยชน์นี่ก็คือว่ามันจะได้กะระยะถูกเนาะ แม่นบ่ครับเขาว่างมันจะซ้ำกันเพราะว่าถ้าเขาปลูกมาเลยนี่มันมันจะกายากแม่นบ่ครับ
จ้ะ แม่นค่ะ
อืมมันจะคำนวณยากนะครับเพิ่นจะว่างไปก่อนประมาณนี้จนว่าสุดสุดเสือกที่เพิ่นขึงไว้นะครับ ถ้าปลูกด้วยต่อพันธุ์เนาะพี่ไพ่เนาะ
จ้ะ
โอกาสความสูญเสียนี่ต่อต้นเพิ่นนี่น้อยมากกันบ่ครับ
น้อยค่ะน้อยค่ะ
อืมครับไปเรื่อยๆครับผม ถ้าปลูกได้เป็นช่วงแล้งๆจะดีเนาะแบบอากาศแบบเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะจังบ่เหี่ยว
เออมันบ่เหี่ยวบ่เฉานะครับ
เปิดแล้วก็ปลูกแล้วเปิดน้ำใส่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะได้เห็นการเปิดน้ำเปิดหยังใส่จนเรียบร้อยหมดแล้วครับให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะ แล้วพี่น้อง อ่าถ้าวานนี่มันก็ดีอยู่แต่ว่ามันบ่เป็นระเบียบเนาะครับเนาะ
แม่
สำหรับผู้ที่เฮ็ดเป็นอาชีพมันบ่พี่ไผ
จ้า
แนะนำให้ดำเอาแม่นบ่ครับ
แม่ดำเอาค่ะจัง
อืม
งามจังเกี่ยวง่ายค่ะ
ถ้าถ้าผู้จะเฮ็ดเป็นลำเป็นสันหรือเฮ็ดให้มีระเบียบแน่ให้มันได้ผลผลิตดีประมาณนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
อืม
เห็นก็เตรียมตัวปลูก
อ๋อต่อต่อไปก็นำต่อพันธุ์ลงไปเลย
แม่นค่ะแม่น
ครับ ต่อพันธุ์นี่ก็ ประมาณอยู่ผมเห็นนี่ประมาณ ต่อหนึ่งก็อยู่ประมาณสิบต้นเนาะพี่เนาะ
จ้า
อ่าสิบกว่าต้นนะครับเงาหนึ่งครับ ปลูกครับเป็นระยะมาเลยอ๋อ มันมีเทคนิคเนาะครับแต่ละอย่างเนาะ อ่าพี่เพิ่นก็ปลูกเรื่อยๆอ๋อนี่ข้อดีของการว่างสิคือว่าระยะเขากะมันจะได้ถูก
แม่นค่ะแม่น
แล้วก็จะเร็วขึ้นนะครับเร็วขึ้นอ่าเร็วครับ
เร็วขึ้นง่าย
นี่แบบมืออาชีพครับผม อ่าพี่น้องบางที่อาจจะไม่เคยเห็นนะครับนี่ว่าถ้าเพิ่นปลูกเพิ่นปลูก อ่านี่คือเพิ่นปลูกแนวใดจะนำมาเบิ่งเนาะเป็นแนวทางครับไปเรื่อยๆครับ ทางพุ่นใต้เพิ่นกระดำซอยกันแล้วครับสองฝั่งมาเบิ่งไอ้พนมน้ำครับผม อ่าเพิ่นว่างต่ออ่า เบิ่งไฟใช่เฮาน้ำครับพี่พนมเฮา โอ้คล่องแคล่วเนาะครับเนาะมืออาชีพครับมืออาชีพ ไปเรื่อยๆครับผม อ่านี่แหละครับไปเรื่อยๆครับ
ปลูกแล้วก็เปิดน้ำใส่น้ำครับ
อืมครับ
ปลูกเปิดน้ำใส่น้ำบ่ใส่มันก็เหี่ยว
แต่ว่าสิ่งสำคัญนี่คือถ้าคิดจะเฮ็ดอีหลีเขาต้องวางระบบน้ำให้ดีบ่พี่พนม
แม่นครับ น้ำก็บ่ให้ขาดครับน้ำก็แบบ
ครับ
สองมือสามมือยังเปิดได้ก็ได้ครับเปิดสปริงเกอร์
อืม
บ่ได้เอาซุมือครับมันบ่มักน้ำปานใดครับ คันมันเอาใส่ซุมือนี่ คันน้ำโหงมันก็ตายครับ มันบ่คือข้าว
มักความชุ่มชื้นแต่บ่มักน้ำขัง
แม่นครับ
อ่าประเด็นเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกในที่ลุ่มที่หน้าบ่บ่เหมาะเนาะบางใดเป็นที่ลุ่มครับบ่เหมาะนะครับหญ้าที่นี่ครับ
บ่ครับน้ำก็น้ำขึ้นน้ำท่วมตาย ถ้าน้ำท่วมตาย
ครับ เนาะเรื่อยๆตอนนี้ก็ผีไพ่ครับ นี่ครับมืออาชีพต้องแบบนี้นะครับผม ไปเรื่อยๆนับจากมือเขาปักลงมีไพ่เนาะ
จ้า
นับไปอีกจังมือบันหลังจากเขาดูแลรักษาเพิ่นใส่ ฝุ่นใส่หยังเรียบร้อยเนาะครับเนาะประมาณจังมือผลผลิตชุดนี้จะขายได้ครับ
สองอาทิตย์ค่ะ
สองอาทิตย์
กระตอนได้เลยค่ะ
สิบสี่วัน
แม่นค่ะตัดเลย
อืมโปรตีนกำลังดีครับช่วงหญ้ากำลังอ่อนเนาะ
จ้า
อ่าเปรียบสุภาษิตไทยเขานะครับ โคแก่ชอบกินหญ้าอ่อนมันว่า <laughs> มันก็จะมีส่วนอยู่ครับเพราะว่าโปรตีนในหญ้าจะย่างหลายเนาะครับเนาะ
จ้า
อ่านี่เป็นข้อมูลจากขอบคุณหัวหน้านัดไปทุ่นป้องสนามนะครับข้อมูลเพิ่นให้มาจากศูนย์วิจัยพัฒนาอาหารสัตว์จังหวัดยโสธรนะครับเนาะเพิ่นให้ข้อมูลความรู้มานะครับ นี่นะครับเพิ่นก็ปลูกไปเรื่อยๆหลังจากนี้ก็พอปลูกเสร็จก็เปิดน้ำใส่เลยเนาะครับเนาะ
จ้า
เปิดน้ำการดูแลรักษาต่อไปก็คือให้ฝุ่นให้ปุ๋ยบ่ครับ
แม่นค่ะแม่นอาทิตย์หนึ่งก็คือใส่ฝุ่น
อืม นี่พี่น้องเห็นนี่เป็นฝุ่นฝุ่นขี้งัวหรือขี้หยังครับนี่
ฝุ่นขี้ไก่ค่ะขี้งัวก็ได้คือกันค่ะ
ขี้ไก่ ขี้ไก่ก็ได้ขี้งัวก็ดี
แม่นค่ะ
บ่ผิดครับผมได้เบิดทั้งสองครับ ห้อมจอดกันโอ้ถ้ามีแรงงานซอยกันมันก็จะเร็วเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ
เร็วอยู่ครับ
อืม
มันก็จะเปิดน้ำอย่างนี้ครับเปิดน้ำหก
อืมนั่นคือแปลงใหญ่เพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะเพิ่นก็ เปิดน้ำใส่ไปจังซั่นล่ะครับ แต่บ่ให้น้ำขังเนาะพี่พนมเพิ่นว่า
โอ้ยน้ำขัง
มักชุ่มแต่บ่มักขัง
น้ำหงหงมันก็ตาย
ตายนะครับผมเบิ่งเด้อพี่น้องเทคนิคได้ว่าห่างจากต้นหนึ่งประมาณ อ่ายี่สิบสามสิบเซนประมาณนี้แหละครับบ่ต้องไปเน้นวิชาการหลายนะครับประมาณเพิ่นเฮ็ดนี่แหละนี่แหละประมาณนี้เด้อครับเด้อ แปลงแรกรอบแรกเขาปลูกเสร็จต่อไปคือง่ายบ่พี่
ครับวัดเสียกครับ
อ๋อง่ายนะครับผม
วัดเสียกนี่ครับ
อ๋อนี่เพิ่นใส่ไม้วัดระยะห่างเนาะควบคุมระยะห่างกันต่อไปเนาะพี่พนมเขาวัดทางนี้แล้ว
ไม่ครับ ครับระห่าง ครับ
เขาก็ต้องเอาไม้ตัวนี้ไปกะทางพุ่นต่อเพื่อให้มันได้ขนาดซ้ำกันเอาตามครับตามด้านโน้นเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
โอ
มีไม้สองอันก็ได้ครับแต่ว่ามันซ้อมกัน
้ ตามกับพี่พนมครับ อ่านี่ตามน้ำเพิ่นเทคนิคคือกันด้านโน้นโอ้มันจะทอกันเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
มันจะเท่ากันถ้าภาษากลางเพิ่นว่าตอกครับบัด อืมมันมีเทคนิคเนาะ นี่แหละครับผม ปั๊บเรียบร้อยอ่า ขั้นตอนต่อไปก็ซีเมนต์ดึงไถเนาะครับเนาะ ดึงไถคือกันคือวังหันละครับ มาเปลี่ยนร่องนะครับเป็นร่องที่สองเพิ่นจะจะดึงครับ ต่อไปก็ดึงคล้ายๆที่เขาปลูกรอบแรกเนาะพี่พนมเนาะ
ครับ
ดึงตามเสือกเนี่ยแหละครับมาครับผม นี่ครับ อืมมันจะตรงท่อกันเป๊ะเลยนะครับเด้อเท่ากันเป๊ะ ดึงไปเรื่อยๆครับ
ยายไว้มันจังไว้
ย้าย
ยายตามหลังเลยก็ได้พี่มันจะได้
แม่มันจังไว้นะ
เร็วครับอ่าพี่มันจะยายเลยครับตามหลังเลย นะครับ ไถสิ่งเพื่อนนะครับไถมือ ต้องสร้างสื่อมาเนาะพี่พนมเนาะตัวนี้เนาะ
ต้องสร้างครับ
พี่เพิ่นจะย้าย อ่ากลับไปด้านโน้นนะนี่เป็นล็อกที่สองจะปลูกนะครับ ร่องที่สองเขาเอิ้นนะครับผม ว่างว่างไปครับ นี่แหละครับไปเรื่อยๆครับผม อ่าพี่ผู้ชายมันก็ดึงไปจนสุดพุ่นละครับ โอเค ดินผมสังเกตเบื้องนี่จะเป็นดินทรายเนาะครับเนาะ
แม่น
อ่าดินทรายครับ อ่าเรียบร้อยครับ ร่องที่สองกับปลูกนะครับต่อไปเพิ่นก็จะปลูก ทุกอย่างเหมือนเหมือนอ่าลอกแรกนะครับผมเหมือนกันย้ายแล้วก็ปลูกครับ อืมดีครับดีโอ้ถ้าบ่มีไถซิ่งนี่ก็ จะซ่าอยู่เนาะครับเนาะ
แม่น
ถ้าเขาใส่จอบใส่เสียมก้นนะครับอืมฉะนั้นตรงนี้นะครับตัวตรงนี้ครับ
แม่นค่ะจ้ะ
ฮะ นี่บ่ หาอยู่โรงขามโรงเรียนไอ้เพชรน้ำมู หาเรื่องแค่กาแฟมันชื่อไม่ถูก
อ่าตามตามร่องที่สองครับพี่พนมครับ กบกับแน่นพอประมาณเนาะพี่เนาะ
ครับ
แน่นพอประมาณครับเงาหนึ่งเงาหนึ่งผมเบิ่งกันสิประมาณ สิบต้นนี่แหละครับสิบต้นเล็กเนาะ
ครับ
สิบกว่าๆก็ได้ครับ
ไม่จังขึ้นไว้
ขึ้นไว้อ่า เกิดพุ่มเกิดยังไว้เนาะครับเนาะ
ครับ
ถ้าเขาใส่ใหญ่แน่ครับ
ช่องมีย่ามย่ามมียามันเกิดก็ดึงไถตรงนี้ครับ
อืม
เพราะว่าไว้แท้ดึงไถยามันสิหาธรรมชาติเกิดเขาดึง
อืมร่องกลางพี่น้องเห็นพี่เพิ่นว่า เอาไว้ถ้าพ่วนดินเนาะว่าง่ายๆเนาะครับเนาะ
ครับแมน
เวลา หญ้าหรือว่าจะพืชอย่างอื่นเกิดแทรกขึ้นมาในหญ้าเขาก็ดึงไถเล่นบ่ครับ
ครับ
ดึงไถเพิ่นก็จะตายไปเองของเพิ่น
ครับแต่ดึงจากสองเทียสามเทียนี่
อ่า
มันก็เบาบางหญ้าตัวนี้มันเกิดคุ้มมันก็จะบ่เกิด
โอ้เป็นการกำจัดวัชพืชชนิดอื่นได้อย่างดีเนาะ
ครับบ่ได้บ่ได้ใส่เอ่อยาฆ่ายาหยังครับ
เขา เขาไม่ต้องเก็บ
ครับ
เลยเนาะหญ้าชนิดอื่นก็คือเขาดึงกบสองสามรอบเพื่อไอ้เพิ่นว่าได้ครับ
ครับ
อืม นี่แหละครับ
พวกนี้มันสิบ่ได้ใส่พวกยากำจัดพวกฆ่าหญ้าบ่ได้ใส่
โอ้บ่ได้ใส่เลยนะครับเนาะ
ไปให้งัวกิน
ใส่ทาง
ครับ
ธรรมชาติเฮาเฮ็ดเองเลยเนาะ
ครับ
ดึงกบครับ
ครับ
คล้ายๆจินตนาการไปว่ายามเฮาไถหุดหน้าเนาะสมัยตะกี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับแบบเรียก
ไถไถกบอ่าไถกบไป หญ้าให้เพิ่นตายเนาะครับเนาะ
ครับ
อืมนี่นะครับ อืมเทคนิคดีๆนี่เทคนิคเทคนิคอย่างหนึ่งอย่ามองข้ามนะครับร่องกลางจะจงไว้ประโยชน์ของเพิ่นคือว่า ถ้าเขาปลูกที่เกินไปเนาะ
ครับ
หนึ่งแหละมันต้นมันก็จะบ่สมบูรณ์เนาะเพราะว่าระยะห่างมันมัน
ครับ
มันบ่ได้นะครับ
ครับ
ปลูกที่โพดเขาเอิ้นเนาะ
เจ็ดวันก็แตกก่อนนี่แตกก่อนนี่ปิดเบิดครับ
อ่า มันสิขยับขยับมาเข้าหากันประมาณนี้ได้ครับนี่
ครับ
ประมาณม้วนนี้นะครับฉะนั้นระยะห่างนี่ประมาณผมเบิ่งด้วยสายตาอยู่ประมาณสามสิบเซนนะพี่น้องเด้อระยะห่าง ช่องห่างช่องกลางแล้วแต่ละต้นเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ
ไปเรื่อยๆครับ นี่ร่องกลางพี่กันว่ากับจงไว้เดี๋ยวมันจะแตกนอแตกกอเข้าไปขยับหากันเองครับ บัดเกิดว่าเฮาเฮ็ดที่หลายหญ้าเกิดแซมเฮาก็เอายากกันบ่
แม่นครับมันเอายาก
เอาหุ่นหญ้ายากเนาะครับเนาะ
ครับ
อืมครับเบิ่งเด้อครับนี่นี่อ้างอิงจากพวกที่เพิ่นโตแล้วนะครับมันจะเป็นร่องอยู่ครับพี่น้องเบิ่งเป็นร่องอยู่ครับอ่านี่เป็นร่องที่เพิ่นปลูกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วพี่น้องพี่น้องสังเกตเห็นร่องเพิ่นดึงไถบ่ครับนี่แหละมันจะเหลือร่องกลางไว้นะครับ เหลือร่องกลางไว้เพิ่นก็ว่าถ้ามันมีหญ้ามันยังเกิดแซมมันก็จะใส่ไถสิ่งตัวนั้นนะครับผม ดึงกบหญ้าประมาณอยู่สองสามรอบหญ้าพวกที่เกิดแซมก็จะตายไปเองนะครับผม นี่เป็นเทคนิคที่ว่าควรมองข้ามอีกอย่างหนึ่งครับผม เยี่ยมครับเยี่ยมจากมืออาชีพนำมาถ่ายทอดหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับเด้อเบิ่งเป็นแนวทางครับ อ่ะนี่แหละครับเฮ็ดงานเฮ็ดอย่างทุกอย่างต้องมีเทคนิคนะครับ เนี่ยเพิ่นกำลังปลูกไม้เรื่อยแล้วครับผม ต่อไปเพิ่นก็จะให้ อ่า ฝุ่นให้ปุ๋ยบำรุงให้น้ำนะครับ เพื่อการจะเริ่มเติบโตของเพิ่นนะครับรอบก็อยู่ประมาณถ้าดูแลดีๆอยู่ประมาณสองอาทิตย์นะก็หมายถึงสิบสี่มื้อนะครับเนาะ สิบสี่มื้อซึ่ง หญ้าชนิดนี้นะครับโปรตีนจะคงเหลืออยู่ในหญ้านี่สิบสี่มื้อนี่โปรตีนจะยังสูงครับ ทุกชนิดครับถ้าเป็นหญ้าอ่อนเนาะครับเนาะโปรตีนจะคงอยู่สูงแต่ข้อเสียคือเขาตัดหญ้าอ่อนมันจะได้น้อยนะครับผม ตัดหญ้าแก่มันจะได้จำนวนหลายแต่ว่าโปรตีนที่ให้สัตว์กินมันจะลดลงตามนะครับผม ไปเรื่อยๆครับ
นี่เขาเจ้าให้หยังบ่
ผู้ใด
ของแม่แดงไปไทยที่เขายา
โอ้ ไอ้นี่แล้วว่า
เอาไม้เรื่อยใกล้จะเสร็จแล้วครับสำหรับ ล็อกที่สองนะครับ แปลงที่สองครับ
ที่แรกเราไปอยู่อันนี้ มันเสีย นี่คนป่วยไปเสียเรื่อง เลย เลยอยู่วัดป่าดอนไก่ นี่แล้วอยู่วัดป่าดอนไก่
ถามว่า
เรื่อยๆครับครับพี่พนมใกล้จะสุดแล้วครับ อีกสองสามต้นนะครับเนาะ
ทางทุ่ง ใช้บ่ดีเรื่องของของอยู่บ่ดีที่เพิ่น
ครับเสร็จแล้วบัดนี้
อ่าต่อไปเมื่อเขาปลูกเสร็จเนาะพี่ไผ่พี่พนมเขาต้องเปิดน้ำใส่เพิ่นเนาะ
จ้า แม่นค่ะ
เพื่อให้เพิ่นชุ่มชื้นและบ่เหี่ยวเฉาเนาะครับ
ค่ะ
ครับผม
ต่อไปหลังจากนี้คือการบำรุงใส่ปุ๋ยใส่หยังให้เพิ่น
ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นแล้วก็เอาหุ่นดึงไถกลบบ่ให้หญ้าขึ้นค่ะ
อ๋อแบบพี่เพิ่นว่าดึงร่องกลางอ่านะครับเอาหุ่นเขาเรียกว่าการเอาหุ่น
แม่นค่ะ ค่ะ
ให้ให้วัชพืชที่แทรกแซงขึ้นมาเพิ่นตายไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็นับปีอีกสองอาทิตย์ดูแลดีก็จะได้ตัดขาย
ค่ะ พร้อมได้ตัดขายค่ะ
ครับผมนี่แหละพี่น้องพามาเบิ่งเด้อถือว่าละเอียดมากๆเลยแหละครับเทคนิคดีนะครับมารบกวนพี่เพิ่นนะครับ อ่าเวลาทำงานเพิ่นเนาะก็นานพอสมควรเอาอยู่นี่เขามีทั้งหญ้าทั้งต่อพันธุ์ขายเนาะพี่เนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
สนใจอยากได้ทั้งหญ้าทั้งต่อพันธุ์อ่าฝากเบอร์โทรไว้นะครับผมฝากเบอร์โทรไว้นะ
ศูนย์แปดสอง
ครับ
ศูนย์แปดสองแปดหกหนึ่งเก้าหกสี่สาม
ศูนย์แปดศูนย์แปดสอง
แปดหกหนึ่งเก้าหกสี่สาม
แปดหกหนึ่งเก้าหกสี่สาม
ค่ะ
พิกัดนี่เนาะครับเนาะโทรเข้ามาสอบถามการ
ค่ะค่ะ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ซื้อขายว่าสิตกลงกันจังใดเนาะผมเป็นผู้มาถ่ายทอดให้พี่น้องได้รับชม
ค่ะ จ้ะ
ขอบคุณพี่ไพ่กับพี่พนมที่มาถ่ายทอดความรู้ให้พี่น้องเขาได้รับชมเป็นแนวทางเนาะครับก็คิดจะปลูกจำหน่ายหรือจะปลูกไว้ใส่ให้งัวให้ควายบ้านเฮา สัตว์เลี้ยงเฮากินกันเนาะครับเนาะมื้อนี้ลาไปก่อนนะครับจนกว่าสิพ้อกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ